ในคลิปนี้มาพบกับการล้างแค้นของ Skibidi Toilet ร่างหุ่นยนต์เหล็กปะทะกับ Titan Clockman มาดูกันนะครับว่าแก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะใครจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดมาดูกันเลย Let's go Hey สวัสดีครับทุกคน มาพบใน EP ที่ 2 นะครับทุกคนสำหรับ Clockman ปะทะกับร่างหุ่นยนต์เหล็ก Skibidi Toilet นะครับทุกคน รอบนี้ Skibidi ขอล้างแค้นหน่อยละกันว่าแต่มันมีอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะทุกคน มันทั้งหมดแสน kill แล้วครับ แต่ว่าผมไม่ได้เก็บ kill เลยนะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่ 37,000โอ้โหแสน kill เลยเหรอเนี่ยโอ้ยอย่างเยอะเลยนะครับงั้นผมขอเป็นไอตัว Skibidi ก่อนนะครับทุกคน รอบที่แล้วแก๊งของ Clockman ชนะนะครับทุกคน รอบนี้ข้าคือ Skibidi Toilet ข้าขอแก้มือหน่อยละกันวันนี้ข้าจะมาเอาคืนนี่เฮ้ยข้าต่อยนี่ต่อยโอ้ยต่อยแล้วทุกคนเฮ้ยต่อยอย่างแรงเลย <laughs> เป็นไงล่ะเจอพลังต่อยของฉันอะไรล่ะเพื่อนอะไรล่ะมานี่นี่แน่โอ้โหต่อยโคตรแรงนะครับนี่ต่อยต่อยแล้วก็ต่อยต่อยนี่แน่ มาดิมาดิโอ้โห damage มันก็แรงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเตรียม warp ก่อน warp ไปใกล้มันก่อนเอ้ยบินหนีไปไหนมาเนี่ยอาชินี่ขอพับไปใกล้มัน แล้วก็เอ้ยอยู่หลังๆจ้านี่อุ้ยต่อยโคตรแรงโอ้โห Skibidi บ้าอะไรเนี่ยต่อยโคตรแรงนะครับมานี่ฉันจะต่อยแกนี่แน่โอ้โห ไอตัวนี้อย่างโกงครับตอนนี้เอ้ยต่อย warp ก่อนอะไรนะเพื่อนอะไรแล้วฉันอยู่ตรงนี้จ้าอยู่ตรงนี้นี่แน่เฮ้ยนี่แน่ต่อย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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้โหไม่ทันนะครับ ว่าจะเปิด ulti ที่7นะครับทุกคนโอ้โห เป็นไงล่ะเฮ้ยเมื่อกี้37,000อยู่แค่37,000เท่าไหร่ก็ไม่ว่าเฮ้ยแต่ว่ามันต่อยแรงมากๆนะครับไอตัวเนี่ยเอ้ยเราไม่ต้องรอเวลาเนี่ยมาใช้ได้ต่อเลยครับต่อเนื่องเลยครับ ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะวันนี้ข้าเอาจริงแล้วข้าไม่อ่อนให้พวกแกหรอกนี่เอาตีฉันไปกินฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะนี่แน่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  บอกเลยนะครับว่า เราเอาจริงนะครับรอบนี้อะไรล่ะเพื่อนมาดิมาดิมาดินี่แน่นี่แน่ต่อยต่อย เป็นไงล่ะเอาจริงขอพับก่อนขอเปิดไอ้ตัวนี้ครับคุณ2-1ก็ไหวนะเพื่อนนี่2-1มาดิมาดินี่แน่นี่แน่2-1 2-1โอ้ยต่อยอย่างแรงนะครับทุกคนนี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยขอเพียงเราเข้าไปใกล้ๆตัวนะทุกคนนี่นี่ยังไงล่ะฉันอยู่ในเพื่อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยไอตัวอะไรวะเนี่ยต่อยแรงเกินนี่ต่อยต่อยแล้วก็ต่อยต่อยนี่ต่อยต่อยช่วยด้วยเพื่อนช่วยฉันด้วย warp หนีก่อน warp ก่อน warp ก่อน warp ก่อนไม่ไหวไม่ไหวฉันนี่ถอยก่อนละกันเลือดฉันจะหมดแล้วนี่ยิงระยะไกลก็ได้เป็นไงล่ะโอ้ยไม่เพื่อฉันยอมแล้วจะทำอะไรฉันเลย <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่าอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนที่ต่อยแรงมากๆ warp ไปแกมก่อนขอเปิดไอ้ตัวนี้แหละอยู่นี่จ้ะโอ้โหเราไม่รอดแล้วครับเอ้ยตอนนี้เราไม่ต้องรอโหลดเวลาครับกดนี่ต่อยมาดิมาดินี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> เป็นไงล่ะขอ warp ไปใกล้มาหน่อยเดี๋ยวผมจะระเบิดตัวหน่อยระเบิดตู้ม เป็นไงเจอระเบิดทีเดียวนะครับทุกคนอย่าบอกนะว่าถ้าเราระเบิดตัวเองเราจะต้องรออีก1 นาทีหรือเปล่านะครับใช่ไหมเอ่ย โอ้ยจริงๆด้วยนะทุกคนถ้าเราใช้ skill ที่7นะครับเราจะต้องรอโหลดเวลา1นาทีนะครับเดี๋ยวถ้าเราไม่ใช้ skill ที่7ก็คือเราสามารถสู้ได้ทันทีเลยนะครับทุกคนเฮ้ยนี่คือฝั่งของ skibidi นะครับมาเดี๋ยวผมขอลองเป็นไอตัวลาวาหน่อยละกันอีกหนึ่งตัวที่แบบว่า damage แรงแต่ว่าเลือดมันน้อยมากๆนะครับอ้าวมานี่ข้าจะเผาแกทั้งเป็นเลยเอ้ยนี่ไงเฮ้ยตามมาสิเฮ้ยนี่ติดเฮ้ยอุตส่าห์ว่าจะหนีโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่บินหนีก่อนละกันเฮ้ยข้าสู้เองไม่ได้ไอ้ลาวา skibidi แน่จริงก็ตามมาสิข้าอยู่ตรงนี้เอ้ยนี่ยิงเอ้ยโอ้ทุกคนมันจะยิงผมไอ้ตัวนี่ยังไงล่ะเพื่อนมาดิมาดิวิ่งใส่นะครับทุกคนเฮ้ยวิ่ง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 ให้มายิงก่อนให้มายิงก่อนตอนนี้ฉันกำลังเล็งเป้าหมายของฉันคือ skibidi นี่ฮ่าฮ่าฉันจะยิงกองทัพของแกหัวหน้าของแกไม่รอดแน่เฮ้ยแกแอบมาด้านหลังฉันตั้งแต่เมื่อไรเฮ้ยทำไมไม่เห็นบอกกันเลยว่าเนี่ยเฮ้ย skibidi ของเราลุยเลยนี่แน่มาดิมาดิเผานะครับทุกคนไอ้พวกตัวเล็กๆพวกนี้บอกเลยนะครับว่าไม่สามารถแบบว่าเข้ามาใกล้ตัวเราได้เลยครับทุกคนโอ้ยขอวิ่งแล้วก็ยิงก่อนดีกว่านี่ยิงเอ้ยพวกเราหลบมาหน่อยโอ้โห skill บินอะไรก็ไม่มีสักอย่างนะครับใครก็ได้ช่วยเปิดทางให้ทีนี่ตัดเลือดเดี๋ยวตัดเลือดให้ตัดเลือดให้จิ๊บเต้อะไรล่ะเพื่อนอุ้ยเฮ้ยน้อยเนี่ยเดี๋ยวเจอบอสใหญ่หน่อยละกันนะครับบอสใหญ่เราตีของเราเจอกับร่างหุ่นยนต์เหล็ก skibidi toilet หน่อยละกัน มาเป็นร่างหุ่นยนต์เหล็กนะฮะ อาจื้อไป ฉันมาแล้วรอบนี้พวกแกไม่รอดแน่ฉันคือบอสใหญ่อาชิบนี่พาไปใกล้มันครับอะไรล่ะอะไรเพื่อนนี่แน่ต่อยโอ้โหเตะทีเดียวโอ้โห โคตรแรงเตะทีเดียวมาดิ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 นี่แน่นี่แน่จะหนีไปไหนนี่แน่เอ้ยขอยอมแล้วโอ้โหตัวบ้าอะไรวะเนี่ยโคตรโหดเลยนี่แน่โอ้โหตายบนอากาศนะครับทุกคนเฮ้ยอยากตึงเลยนะครับเดี๋ยวผมแค่ใช้ skill 1กับ2ก็แรงนะครับทุกคนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย warp ก่อนอาชิบนี่ warp ไปใกล้มัน warp ไปใกล้มันว้าฉันมาแล้วเพื่อนจะหนีไปไหนจ้านี่แน่ต่อยต่อยทีนึงต่อยแล้วก็เตะเตะแล้วก็ต่อยนี่นี่ก็มาดิอะไรนะตัวเล็กอะไรไอ้พวกตัวเล็กๆนี่แน่ตัวเล็กก็ต่อยไม่เลี้ยงครับอาจจะนี่มาแล้วมาแล้วใกล้ๆมัน เดี๋ยวนี้จ้านี่1 2โอ้โหต่อย2ทีครับทุกคนโอ้โหผมบอกว่าไอ้ตัวนี้นะครับทุกคนเป็นตัวที่เหมาะในการที่แบบว่าเราจะเก็บคิวมากๆนี่ต่อยแล้วก็เตะเตะแล้วก็ต่อย ยอมซะดีๆกองทัพของ skibidi ของข้ายิ่งใหญ่ที่สุดนะตอนนี้จะหนีไปไหนจ้ามาแล้วจ้านี่ต่อยแล้วก็เตะเตะแล้วก็ต่อย2ทีนะครับทุกคนโอ้โห แรงเกิน เดี๋ยว speaker เดี๋ยวผมเตรียม warp เดี๋ยวผมเตรียม warp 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 อาจจะนี่ warp ไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละ ยืนทำอะไรจ้ายืนทำอะไรจ้านี่ตบไป2ทีนะครับล่วงเลยนะครับทุกคนโอ้ยขอก็ยอมแล้วอู้อย่าตามฉันมาเลยอะไรนะเพื่อนอะไรละนี่แน่นี่แน่ต่อยต่อยแล้วก็เตะเตะแล้วก็ต่อยโอ้โหทุกคนโจมตีขาบ้านนะครับบอกเลยครับว่า skibidi ตัวนี้โคตรโหดนะครับมาดิมาดิเกิดมาดิ ขอ warp ก่อนอะไรนะ warp ไปใกล้มันมาดิมาดิแฮ่อยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะนี่แน่นี่แน่มาดินี่แน่โหบอกเลยนะครับว่าสู้ไม่ได้หรอกเพื่อนแฮ่ยอมซะดีๆนี่นี่เก็บรัวๆนะครับ ขนาดเลือดผมเหลือน้อยนะทุกคนยังไหวอยู่นะครับทุกคนนะตอนนี้ไอ้ชึบอะชึบฮะขอไปแก้มหน่อยมานี่มานี่มานี่ยิงอะไรเล่ายิงอะไรเล่า เฮ้ยเป็นไททันแล้วไงขอ warp ก่อนเป็นไททันแล้วไงไททันเหรอไททันเหรอจ้านี่แน่เตะทีเดียวนะครับระเบิดเลยนี่แน่เตะแล้วก็ต่อยต่อยแล้วก็เตะเตะแล้วก็ต่อยต่อยแล้วก็เตะนี่นี่นี่เตะต่อยต่อยเตะโอ้โหเมื่อกี้แต่ว่าผมไม่รอดนะครับทุกคนมารอบนี้เราขอย้ายไปเป็นฝั่งของคอกแมนกันบ้างนะครับทุกคน จืบนี่นะครับทุกคนมีน้องๆนะครับแนะนำมาว่า skill ที่ 4 ถ้าเราเปิดใช้มันจะเป็นอมตะมันจะยิงไม่เข้าสักพักหนึ่งครับทุกคนนิดนึงนะครับอ่ะเปิด skill ที่ 4 หน่อยอ่ะจึ๊บยังไงเพื่อนอ๋อมันก็ยิงเข้าอยู่นิดนึงครับทุกคนแต่ว่าน้องบอกว่ามันยิงไม่เข้านิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเปิด skill ที่ 2 ยิงมันก่อนมาดิไอตัว skill ระเบิดนี่แช่แข็งไปเลยแล้วก็ยิงกรงเล็บใส่กรงจักรใส่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยพวกเรามันมาแล้วระวังหลังด้วยเดี๋ยวฉันช่วยยิงให้อ่ะจึ๊บนี่แน่แล้วก็ skill 2ก็ยิงไปเลยแล้วก็ skill 4 skill 4นี่ยิง skill 4 skill 4โหลดอยู่นะครับทุกคนอุ้ยได้เลยวับอะไรระเบิดฉันอยู่นี่จ้าระเบิดอยู่ไหนวะตู นี่นี่ต่อยต่อยเอ้ยเป็นตัวยิงไกลนะครับตัวนี้ผมว่ายิงไกลจะเหมาะมากอ่ะยิงยิงนี่แน่แช่แข็งไปหนึ่งทีเปิด skill 3นี่แน่3แล้วก็3แล้วก็3เปิด skill 3เปิด skill 3แล้วก็เปิด skill 4อ่ะจึ๊บนี่เอามาดิมาดิต่อยเหรอต่อยมาดิมาดินี่แน่นี่แน่ต่อยต่อยต่อยนี่แน่ขอต่อยหน่อยทีขอต่อยหน่อยอ่ะจึ๊บนี่เฮ้ยทำไมต่อยไม่เข้าวะอ่ะจึ๊บนี่ต่อยต่อยนี่นี่ skill 2ไปก่อน skill 2 skill 3ยิงยิงยิงโอ้โหทุกคนมันอยู่ในร่างของผมเดี๋ยวขอ warp ไปตรงนี้ก่อนเอ้ยเอา warp ไปเฉยเลยเฮ้ยเขา warp ไปนี่ต่อยขอต่อยหน่อยละกันนี่อ๋อเป็นไงระเบิดของฉันเอ้ยทำไมเรายิงมันไม่เข้าวะเนี่ยจึ๊บอ่ะยังไงโดนไหมเอ่ยเรียบร้อยแล้วครับมันตายละมาพร้อมที่จะยิงระยะไกลอ่ะจึ๊บนี่แช่แข็งก็โอ้ยมันมาใกล้แล้วโอ้โห ขอยิงไกลๆก่อนละกันเพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยป้องกันนายเองแต่ว่านายช่วยฉันหน่อยละกันนี่ยิงยิงนี่ยิงยิงแล้วก็ขอต่อหน่อยละกันอ่ะมาขอสู้แล้วครับอ่ะจึ๊บนี่แน่เฮ้ยโอ้บินมานี่เลยเหรอบินมาถึงนี่ขอบคุณละกันที่บินมาเสิร์ฟอ่ะจึ๊บนี่ยิงตุ้มแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีมันจะหนีไปไหนจ๊ะจะหนีไปไหนจะหนีไปนี่แน่ยิงเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราไปกงจักอยู่นะครับโอ้โห โคตรตึงครับอ่ะยิงระยะไกลชิบโดนด้วยนะอะไรละเพื่อนอะไรละเพื่อนนะขอต่อยหนึ่งทีแล้วก็เปิด skill ที่5ระเบิดไปเลยตูมเรียบร้อย skill ที่2แช่แข็งไปหนึ่งทีตามด้วย skill 3 1 2ตามด้วย skill ที่เอ้ยเดี๋ยวเพื่อน skill ที่4โอ้โหกำลังจะเปิดพอดีนะครับทุกคนอ้าวมันไม่รอดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับฝั่งของคอกแมนของเราเริ่มตึงแล้วมาแล้วนะคุณฮ่าฮ่าของทัพของพวกเราในที่สุดก็มาจนได้ ได้เวลารวมร่างกันหน่อยสิเพื่อนรักชุบนี่อะไรนะเพื่อนเจอ skill ที่5หน่อยเอา skill 5เรายังไม่พอนะครับอ่ะนี่ต่อยแล้วก็ต่อยชุบนี่ยิงตูมโดนโดนโดนตูมนี่อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย skill ที่3พร้อมฮะทุกคนขอเปิด skill 2ก่อนเปิด2ไปชุบนี่แล้วก็ตามด้วย3ยิงยิงแล้วก็ยิงยิงแช่แข็งมานะครับกดนี่ยิงตามด้วย skill 4เอ้ามันตายยังมะเนี่ยเอ้ยมันตายแล้วเพื่อนใช่ไหมเอ่ยมันตายแล้วทุกคนเอ้ยโอ้โหบินถึงนี่เหรอเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห มันกลับบินเข้ามาใกล้ๆตัวของผมเลยนะครับไอตัวนี้อ่ะนี่แน่แช่แข็งไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงรัวๆแบบนี้เลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาอะไรนี่แน่เอ้ยจะหายไปไหนเพื่อนเอ้ยนี่ระเบิดระเบิดตูมเฮ้ยไม่ทันนะครับเฮ้ยอ้าวมันตายบนอากาศทันอยู่อะไรล่ะเพื่อนมาช่วยเพื่อนเรื่องไงเฮ้ยฉันมาช่วยเพื่อนของฉันแกบังอาจมาที่ทำเพื่อนรักของฉันไม่นะเพื่อนรักฉันมาช่วยแล้วอะไรนะเพื่อนนี่ skill 2แล้วก็ skill 3นะครับยิงเอาจุดนี้ตามด้วย skill ที่4เอาจุดนี้แช่แข็งไปหนึ่งทีแล้วก็เปิด skill ที่2ไปอีกหนึ่งทีมาดิเฮ้ยผมจะต่อยมาผมขอบุกถึงบ้านนะครับตอนนี้มาได้แล้วแกอะไรไอตัวเล็กๆนี่แน่นี่แน่ตัวเล็กเหรอตัวเล็กนี่อยู่ไหนเอ่ยอยู่นู่นฮะทุกคนขอว้าไปใกล้ๆตัวหน่อยไอ้เจ้านี่เอ้าติดอะไรวะเนี่ย ว้าไปถึงนี่เฉยเลยนะครับทุกคน ขอเปิดนี่ skill ที่2ตามด้วย3รัวๆนะครับนี่แน่นี่แน่เลือดเลือดนี่แน่เฮ้ยขอถอยก่อนละกันโอ้โหแก๊งพวกแกมาเยอะจังวะเนี่ยเฮ้ยฉันจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยแก๊งของพวกแกเยอะเกิน เป็นไงล่ะเพื่อนยอมซะดีๆนี่แช่แข็งไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงยิงยิงเปิด skill ที่5ระเบิดตูมเปิด skill 1ต่อย skill 1ต่อยแล้วก็ต่อยได้อยู่นะครับอะไรนะเพื่อนอะไรนะเพื่อนนี่แน่นี่แน่แล้วก็ยิงยิงเอ้ยต่อยต่อยต่อยยิง skill ที่4 skill 4ก็จะมีป้องกันนะครับ skill 4คือป้องกันยิงไม่เข้าเหรอได้ไหมแล้วก็ต่อยต่อยต่อย3 3 3แล้วก็4อาทิตย์ skill 4ก่อน skill 4ก็จะมาช่วยเราเพื่อนนายไหวไหมเอ่ยตอนนี้ฉันดูเหมือนว่านายน่าจะไม่ไหวนะเพื่อนใช่ไหมเพื่อนอาจจะมีไม่รู้นะครับยิงแช่แข็งด้วยอ่ะยิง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  skill 4 skill 4 skill 4ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนสวยโอ้ยทุกคนจะว่าเรื่องของผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วเฮ้ยยิงยิงนี่แน่เดี๋ยวขอวัดไปนู่นก่อนวัดไปนู่นก่อนอาชึบเอ้าวัดไปไหนวะเนี่ยอาชึบอาชึบโอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่รอด เอาเป็นว่าใน EP นี้นะทุกคนโอ้โหเป็นการล้างแค้นที่อย่างดุเดือดมากๆเลยนะครับทุกคนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย